ไปนอนพักผ่อนเพราะว่าเจ๊ตุ๊กต้องทำงาน น้องไม่ทำงานเนาะ พี่ไก่บอกโอเคคิดถึงเจ๊ตุ๊กเหมือนกัน พี่ไก่บอก เจ๊ตุ๊กนอนหลับฝันดีนะคะเจ๊ตุ๊กต้องไปทำงานเจ๊เจ๊ตุ๊กมีมีภาระมี น้องไม่ทำงานน้องน้องนอน กินไข่ไก่น้องใหม่ไอ้สดนะ ค่ะ เต้นค่ะ บัวขี้ขี้เกียจเต้นคิดฮอดหลายเด้อ ขี้เกียจ เพราะว่าจะ สักพักก็จะไปนอนแล้วล่ะ กินตื่นขึ้นมาแล้วมันหิวน้ำคิดฮอด แล้วกินน้ำกินน้ำมะนาวนี่ ตาสว่าง อ่ะหิวข้าวตั้งแต่อยู่บ้านแม่ปลาละ อ่ะหิวตั้งแต่อยู่บ้านแม่ปลาละ กินขนมปังอยู่ไหมเนี่ย พี่ไก่บอกอู้ กินหอดแล้วค่ะเด้อ พี่เก็บ พี่พี่เพื่อนๆคนไหนนั่นน่ะ คิดฮอดหลายคุณไก่คิดฮอดหลายคุณไก่เจ๊ตุ๊กเจ๊ตุ๊กจะอยู่นานเจ๊ตุ๊กเจ๊ตุ๊กไป ไปนอนได้ไปนอนได้เจ๊ตุ๊กมากินขนมกับน้องมา คือน้องตื่นน้องก็หิว หลับ กินเป็นหลับขยับเป็นตื่น เจ๊ตุ๊กบอกอู้อู้อู้พี่ไก่บอก หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว กินกันกินกินกันดีกว่า กินขนมปัง อืม อันนี้เขาเรียกว่าขนมปังอะไรนะ ปังชั้น นี่เขาเรียกว่าปังชั้น ปังชั้นปังชั้น มามามา กี่โมงแล้วครับ กี่โมงก็หิวเจ๊ทุกบอกว่า อืม เอาปรับ ตาน้องจะบวมเวลาเวลาน้องนอนตื่นมาน้องตาบวม กว่ากว่าดวงตาน้องจะเข้าที่ <laughs> เป็นเรื่องปกติเลย อร่อย ไอ้ตุกบอกว่าหัวใจกดกอด คุณบีโอ คุณบีโอวาย ที่เมืองไทยตีสองครึ่ง ประเทศไทยตีสองครึ่ง เจ๊ตุกว่าไปนอนแล้วนะคะ แบบ แบบก่อนนอนต้องไปจีบหนุ่มผู้บ่าวก่อนค่ะ พี่หนวดเป็นรายต่อไป อ๋อ พี่หนวดเขาไลฟ์สดเหรอ อยากกินปลานึ่งซีอิ๊ว เพราะหนวดไปบ้านพี่หนวดหรือปลานึ่งซีอิ๊ว พี่ไก่บอกบ๊ายบาย พี่ตุงพี่ตุ้งจะไปหาหนุ่มเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน พี่ตุ้งจะไปจีบหนุ่ม อืม อืม เดี๋ยวสักพักน้องก็ลงแหละ จุ๊บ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  คุณไก่ไก่ต้องไปนอนก่อน ใช่ ปลาในตู้ปลาอะไรครับ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟจักรพรรดิ ตาตาตาใช่พี่ไก่ไก่ ทุกคนไปนอนเลย เดี๋ยวสักพักน้องก็จะลงเวทีแล้ว แล้วน้องตื่นขึ้นมาแล้วแบบ ถ้าเกิดน้องไม่นั่ง น้องไม่นั่งไลฟ์น้องก็น้องก็ช็อปออนไลน์ น้องก็ดูช้อปปิ้งออนไลน์ น้องก็เลยมานั่งไลฟ์ดีกว่า เหมือนส่งงาน ส่งงานทำไปอยู่